เพื่อนสัตว์ป่าอีกเยอะแยะมากมายเลยฮะ เรียนเชิญนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ พบกับความน่ารักของมาสคอตของเราได้เลยฮะ ถึง 18 ชีวิตเลยนะฮะ มาแล้วนะฮะ มาแล้วนะฮะ เดินมาเลยครับ เชิญด้านหน้าเลยนะครับ ชัย ม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ได้ตัดริบบิ้นนะครับ และปล่อยลูกโป่งของเรานะครับ ขึ้นสู่ท้องฟ้า เพื่อเป็นการเปิดกิจกรรม Happiness Festival อย่างเป็นทางการ ขอเรียนเชิญครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ ด้านล่างเลยครับ ตุ้มๆ เลยครับนาย ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ปรบมือ นี่ เราจะไม่ปล่อยขึ้นไปด้านบนนะครับ ตามนโยบายของท่านผู้ ชัย ม่วงมันครับ
ครับ ก็สวัสดีนักท่องเที่ยวที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้สวนสัตว์เชียงใหม่ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ ที่เราเปิดกิจกรรมนะครับ เพื่อที่จะตอบสนองนักท่องเที่ยวที่ขึ้นมาในภาคเหนือหรือจังหวัดเชียงใหม่ในช่วงนี้นะครับ เนื่องจากว่าทางรัฐบาลได้มีมติคณะรัฐมนตรีนะครับ และทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนั้น ท่านรัฐมนตรีท่านก็ให้
เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ฟรีนะครับ ฟรีทุกท่านเลยนะครับ โอเคครับผม เรียบร้อยครับ ปรบมือเลยครับ ขอบคุณท่านผู้จัดการสวนสัตว์เชียงใหม่ ท่านวุฒิชัย ม่วงมันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ขอบคุณเหล่าบรรดามาสคอตของเรานะครับ เอาละครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวท่านใดที่อยากจะถ่ายรูปกับเหล่าบรรดามาสคอตแสนน่ารัก เรียนเชิญได้เลยนะครับ ส่วนนักท่องเที่ยวท่านไหนที่ถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ลงเฟซบุ๊กส่วนตัวแล้ว ท่านสามารถมารับ เพื่อชมสวนสัตว์เชียงใหม่ของเราในวันนี้ด้วยนะครับ